สวัสดีค่ะท่านผู้ชม เอาท่านผู้ชมสำหรับคลิปนี้หนูน้อยสิมาสรุปแนวทางรัฐบาลไทย งวดวันที่ 2 พฤษภาคม มื้ออื่นเด้อค่ะเด้อ มื้ออื่นหวยออกท่านผู้ชม สำหรับแนวทางรัฐบาลไทย คลิปนี้หนูน้อยสรุปแนวทางรัฐบาลไทยสิมีอยู่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก หกสำนัก หกท่าน หกเซียนท่านผู้ชม เอาท่านผู้ชมสำหรับคลิปนี้ก่อนจะมารับชมแนวทางเนาะค่ะเนาะ ก่อนอื่นแอดมินหนูน้อยขอขอบคุณสำหรับแนวทางรัฐบาลไทย ทุกเซียนทุกสำนักเด้อค่ะเด้อ คลิปนี้สำหรับท่านใดที่เข้ามาแล้วอย่าลืมแอดมินหนูน้อยฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังแรงใจให้นำแน่เด้อค่ะเด้อ เอาท่านผู้ชมมาเบิ่งกันเลยเนาะค่ะเนาะ รัฐบาลไทยท่านผู้ชม ท่านแรกท่านผู้ชมของอาจารย์ต้อยนำโชค ของอาจารย์ต้อยนำโชค งวดที่ผ่านมาบ่มีสถิติเด้อค่ะเด้อ บ่ได้วางท่านผู้ชม อาจารย์ต้อย งวดวันที่ 16 เมษา บ่มีสถิติ บ่ได้วางเด้อค่ะเด้อ งวดนี้ท่านผู้ชม รัฐบาลไทยอาจารย์ต้อยนำโชคนะคะ เด่นบนล่างเด่น 5 ตัวเดียว จับคู่ 05 50 54 45 บนล่างเด้อค่ะเด้อ พ่อแม่พี่น้องแคปหน้าจอเด้อค่ะเด้อ สำหรับแนวทางรัฐบาลไทยอาจารย์ต้อยท่านผู้ชม แอดมินหนูน้อยขอขอบคุณแนวทางอาจารย์เด้อค่ะเด้อ ต่อมาท่านผู้ชม พ่อกม. 10 งวดที่ผ่านมาของพ่อกม. 10 บ่มีสถิติคือกันเด้อท่านผู้ชม พ่อส่งมาอยู่ท่านผู้ชม แอดมินหนูน้อยลืมลงให้พ่อ งวดที่ผ่านมารัฐบาลไทยของพ่อกม. 10 เข้าไปที่ 85 เด้อค่ะเด้อ หนูน้อยลืมลงท่านผู้ชม ยากแต่คลิปลาวพัฒนา งวดนี้ท่านผู้ชม เด่นรัฐบาลไทยพ่อกม. 10 นะคะ งวดนี้ได้เด่น 7 8 9 จับคู่มี 73 75 83 85 95 93 กันมี 43 45 65 และ 63 นะคะ หลักหน่วยบนล่าง 5 กับ 3 นะคะ พ่อแม่พี่น้องเก็บเกี่ยวข้อมูลเด้อค่ะเด้อ มักท่านใดค่อยเลือกเอาท่านนั้นท่านผู้ชม ถ้าไปหมดบ่ไหวเด้อค่ะเด้อ มักตัวเลขท่านใดตรงใจเจ้าของค่อยเลือกเอาเด้อค่ะเด้อ พ่อกม. 10 ท่านผู้ชม ต่อมา พ่อจ่อย พ่อจ่อยงวดที่ผ่านมาได้วางอยู่นะคะเนาะ มีสถิติอยู่ท่านผู้ชม สำหรับของพ่อจ่อย ของพ่อจ่อยงวดที่ผ่านมาเด่น 3 4 5 เด้อท่านผู้ชม เลขเด่นเข้าไปที่เด่น 5 เด่นบนล่างนะคะ เจาะแตก 85 ตรงๆ เนาะท่านผู้ชม ดับบน 7 ดับบ่อยู่เด้อค่ะเด้อ งวดที่ผ่านมาเลขบนออก 227 ข้างล่าง 85 เนาะค่ะเนาะ พอดับบ่อยู่ท่านผู้ชม จับคู่เจาะแตก 85 งวดนี้ท่านผู้ชมมาเบิ่งกันเลย รัฐบาลไทยพ่อจ่อย อ่ะ ท่านผู้ชม สำหรับท่านใดที่อยากได้แนวทางเลขดับ รัฐบาลไทย หรือว่าลาวพัฒนาพ่อจ่อยเนาะค่ะเนาะ งวดนี้พ่อบ่ได้ให้แอดมินหนูน้อยมาเด้อค่ะเด้อ สำหรับท่านใดที่อยากได้ แอดมินหนูน้อยเขียนเบอร์โทรให้เด้อค่ะเด้อ สำหรับแนวทางเลขดับท่านผู้ชม 098 245 หนูน้อยขอเบอร์โทรพ่อมาให้ท่านผู้ชม พ่อแม่พี่น้อง FC ท่านใดที่อยากได้แนวทางเลขดับของพ่อเด้อค่ะเด้อ 0982450931 อันนี้เป็นเบอร์โทรพ่อจ่อยเด้อค่ะเด้อ พ่อจ่อย สำหรับท่านใดที่อยากได้แนวทางเลขดับของพ่อเนาะค่ะเนาะ โทรหาพ่อได้เลยเด้อค่ะเด้อ งวดนี้ท่านผู้ชม แนวทางเลขเด่นรัฐบาลไทยพ่อจ่อยนะคะ เด่นบน งวดนี้พ่อแยกบนแยกล่างให้นำเด้อท่านผู้ชม เด่นบนจับคู่ จับคู่มาเลยท่านผู้ชม งวดนี้พ่อจ่อยให้จับคู่มาเลย บ่มีเลขเด่นเด้อค่ะเด้อ เด่นบนจับคู่นะคะ มี 51 41 31 35 01 04 นะคะ เด่นล่างงวดนี้พ่อจ่อยบอกแอดมินหนูน้อยว่าเน้นไปที่ชุดล่างเด้อค่ะเด้อ ล่างเน้นนะคะ เน้นล่าง เน้นชุดล่าง มี 19 91 08 09 18 81 นะคะ เอาพ่อแม่พี่น้องแคปหน้าจอเด้อค่ะเด้อ สำหรับงวดที่ผ่านมาของพ่อจ่อยเข้าไปที่ข้างล่าง แต่ว่างวดที่ผ่านมาพ่อบ่ได้แยกบนล่างให้เด้ท่านผู้ชม พ่อรวมมาเลย งวดนี้พ่อแยกบนล่างให้นำท่านผู้ชม สำหรับท่านใดที่สนใจอยากได้แนวทางเลขดับไทยดับลาวของพ่อจ่อย โทรที่เบอร์ 0982450931 นะคะ เป็นเบอร์โทรพ่อจ่อยเด้อค่ะเด้อ เบอร์โทรพ่อจ่อยนะคะ ต่อมาท่านผู้ชม แอดกาแฟดำท่านผู้ชม สำหรับของแอดกาแฟดำงวดนี้หนูน้อยวางเป็นงวดแรกเด้อค่ะเด้อ บ่มีสถิติท่านผู้ชม พ่อแม่พี่น้อง เบิ่งแนวทางของแอดกาแฟดำไปก่อนเด้อค่ะเด้อ หนูน้อยวางงวดนี้เป็นงวดแรกท่านผู้ชม แอดกาแฟดำ หนูน้อยจะวางเฉพาะลาวพัฒนา แต่ว่างวดนี้หนูน้อยเอารัฐบาลไทยของแอดกาแฟดำขึ้นเวทีเด้อค่ะเด้อ เด่นบน 5 รอง 7 จับคู่ 3 ตัวมี 650 475 850 ชุด 2 ตัวมี 51 50 75 56 53 และ 79 นะคะ ชุดเด่นล่าง เด่น 7 รอง 3 จับคู่มี 74 73 39 70 นะคะ เอาพ่อแม่พี่น้องแคปหน้าจอเด้อค่ะเด้อ สำหรับแนวทางรัฐบาลไทยแอดกาแฟดำท่านผู้ชม ชุดบนเด่น 5 รอง 7 นะคะ ต่อมาท่านผู้ชม ของแอดหนูน้อยเด้อค่ะเด้อ ของแอดหนูน้อยท่านผู้ชม เป็นบนอย่างเดียวนะคะ ชุดนี้เป็นบนอย่างเดียวท่านผู้ชม ชุดนี้รัฐบาลไทยแอดน้อยเป็นบนอย่างเดียวเด้อค่ะเด้อ เด่นหลัก 10 หน่วยบน แล้วก็เด่นบนตัวเดียว หนูน้อยเอามาผสมกันท่านผู้ชม เด่นบน 8 4 5 จับคู่ 84 85 และ 45 หนูน้อยเน้นมักโตนี่ท่านผู้ชม หนูน้อยมัก 84 คือเก่า เลขเด่นบน 4 8 5 4 5 8 ต้องมีให้เห็นหนึ่งตัวหรือสองตัวเด้อท่านผู้ชม หนูน้อยเอาเลขเด่นหลัก 10 บนหลัก 10 หน่วย กับเลขเด่นหลัก 10 หลักหน่วยบ่ปักหลัก มาจับใส่กันท่านผู้ชม มันสิเป็นไปได้บ่งวดนี้ ถ้าเป็นไปบ่ได้ เลขเด่น 8 4 5 ต้องมีมาให้เห็นโตหนึ่งท่านผู้ชม ไม่ 4 ก็ 8 นี่ละท่านผู้ชม หาบ่เน้น ไม่ 4 ก็ 8 ต้องมีให้เห็นหนึ่งตัวเด้อท่านผู้ชม เอาพ่อแม่พี่น้องแคปหน้าจอเด้อค่ะเด้อ มากระจัดขัดผ่านเด้อท่านผู้ชม สำหรับชุดนี้สิเป็นไปได้บ่ของแอดมินหนูน้อย หนูน้อยมักส่วนตัว 84 กับ 45เด้อค่ะเด้อ 85 งวดวังหนึ่งหันออกแล้วนะคะเนาะ ออกแล้ว สิออกอีกอยู่บ่ท่านผู้ชม รัฐบาลไทย มันบ่น่าเป็นไปได้นะคะเนาะ แต่ว่ากันไว้นำแน่เด้อค่ะเด้อ เด่นตามสูตรท่านผู้ชม ทำตามสูตร ต่อมาท่านผู้ชม ของปู่สังขะหนูน้อยได้วางไปแล้วนะคะ ปู่สังขะเลขเด่นบนล่าง 1 กับ 3 งวดที่ผ่านมา ของปู่สังขะหนูน้อยได้วางไปแล้วเด้อค่ะเด้อ เลขเด่นปู่สังขะแม่นอยู่ดิท่านผู้ชม เลขเด่น 1 กับ 3 เลขเด่นปู่สังขะงวดที่ผ่านมาเป็นแบบนี้เด้อค่ะเด้อ เด่น 3 กับ 2 เลขวิน 39 28 50 ของปู่เข้าไปเลขวินเด้อท่านผู้ชม เลขวินจับคู่กันได้ที่ 85 เลขเด่นปู่มา 2 พร้อม สำหรับงวดที่ผ่านมา งวดนี้ท่านผู้ชม เด่นปู่สังขะบนล่างนะคะ เด่น 1 กับ 3 เลขวิน 03 91 74 จับคู่ 03 81 47 41 47 หนูน้อยได้ลอตเตอรี่ไว้หกใบแล้วเด้ท่านผู้ชม สิมาบ่ เลข 47 ตอนนี้ดังๆ เลขปู่เด่นมาบ่คือหมู่เด้ท่านผู้ชม 3 ติดดับล่างของหนูน้อย ถ้ามาบน เอาไปจับใส่กับเลขเด่นหนูน้อยได้บ่ท่านผู้ชม พ่อแม่พี่น้อง FC คิดว่าจังใด เลขเด่นบนหนูน้อย ใส่กันเบิ่งท่านผู้ชม เว้ากลับไปกลับมา ของหนูน้อยมันเป็นบนอย่างเดียว ของปู่สังขะมันเป็นบนล่างท่านผู้ชม บัดที่นี่ เลขดับล่าง หนูน้อย ดับ 3 เด้อท่านผู้ชม ดับ 3 ถ้าสิไปล่าง 3 ตัดออก ถ้าสิไปบนได้ จับเป็นบน 81 41 51 ได้บ่ท่านผู้ชม 83 43 53 คืออยู่เด้ล่ะท่านผู้ชมเนาะ เอาพ่อแม่พี่น้องพิจารณาเบิ่งเด้อค่ะเด้อ แคปหน้าจอท่านผู้ชม สำหรับคลิปนี้หนูน้อยสรุปรัฐบาลไทยหมดทุกเซียนหมดทุกสำนักแล้วเด้อค่ะเด้อ มีอยู่หกสำนักท่านผู้ชม ร่วมกับแอดมินหนูน้อยนำ คลิปนี้หนูน้อยขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชม ขอให้พ่อแม่พี่น้อง FC เฮงๆ ปังๆ ทุกๆ ท่านเด้อค่ะเด้อ คลิปนี้หนูน้อยขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ